วันนี้เขาเปิดเผยแล้วว่าส้มกับแดงนั้น จับมือกันได้ นะครับแล้วก็จับมือกันจริงๆที่ผ่านมานะครับผมเคยเรียนมาตลอดว่าส้มกับแดงนั้นพวกเดียวกัน นะครับตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายทุนสำคัญของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่รุ่นพ่อธนาธร สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณ นะฮะกับพิธาที่มีการเจอกันในงานแต่ง กลางกรุงเทพมหานคร
คือว่าผมมีลูกสามคน ผมตกลงกับลูกว่า เวลาแต่งงานแล้วลูกให้แต่งเข้าหรือให้แต่งออก ผมก็พยายามจะบอกกับพรรคและนายกคนอื่นนะ ขอให้แต่งเข้านะลูกอย่าให้แต่งออก แต่ของนี้บังคับไม่ได้เรื่องของของคนสองคนก็เลยพูดให้ฟังว่าประสบการณ์เป็นอย่างนี้ ก็วันนี้ เราเห็นถ้าเราเห็นบ้านเมืองเรา มีความ ส่งสัญญาณความสามัคคีแม้ก็ต่างพรรคกันก็แต่งงานกันได้ ก็ ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลกัน ก็ เมื่อไหร่อุดมการณ์ไปกันได้ มันก็ร่วมรัฐบาลได้เหมือนกัน เมื่อ เมื่อ ในเมื่อสสต่างพรรคแต่งงานกันได้ พรรคต่างพรรคก็อาจจะร่วมงานกันได้ถ้าอุดมการณ์ตรงกัน
เอ๊ะบรรยากาศดีๆเพราะคุณ ลภัสสรกับคุณธนาธรแต่งงานกันมากกว่านะครับ ก็น่าจะเป็นบรรยากาศดีๆที่เป็นเรื่องความรักที่เรามาเฉลิมฉลองกันนะครับก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมแต่อย่างใดแต่ว่าเนื่องจากว่าเคยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็ช่วยคุณมิ้งลภัสสรหาเสียงบ่อยไปลำปางบ่อย พอ คุณมิ้งเชิญมาผมก็เลยเดินทางมาเป็นประธานในงานแต่งงานก็เท่านั้นเองครับไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองแต่อย่างใดครับ ก็คงเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับขั้วการเมืองแต่อย่างใดหรอกครับเท่าที่เท่าที่ทราบก็คงจะเป็นในช่วงหาเสียงในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่ทั้งคู่ก็เป็นสสลำปางเขตสองกับเขตสี่ก็คงจะลงพื้นที่ใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็มีโอกาสได้พบเจอกันแล้วก็เรื่องของความรักก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมน่าเฉลิมฉลองคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานหรืออะไรในลักษณะนั้นหรอกครับ ก็ผมก็คงคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองหรือหรือเกี่ยวกับบรรยากาศการเมืองโลกทั่วไป แต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองจริงๆผมว่าก็คงสภาคงจะเหมาะสมกว่าเพราะว่าผมเองก็โดนตัดสิทธิ์แล้วคุณชัยธวัฒน์เองก็ถูกตัดสิทธิ์แล้วมาฐานะในประธานเจ้าสาวจริงๆคงไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองพื้นที่ในการพูดคุยในการเมืองก็น่าจะอยู่ที่สภาแล้วคนที่น่าจะคุยก็คงจะเป็นคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคุณแพทองธารชินวัตรมากกว่าไม่ใช่พวกผมหรอกครับ โอ้คนละเรื่องกันเลยครับความรักก็คือความรักการเมืองก็คือการเมืองก็คงเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขามีความรักด้วยกันซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งดีเพราะว่าผมก็คิดว่า เขาเรียกว่าครม.ที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือครม.ครอบครัวถ้าครอบครัวเข้าใจซึ่งกันและการสนับสนุนกันเนี่ยก็เชื่อว่าทั้งคู่ก็จะทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้สมกับที่พี่น้องชาวลำปางให้ความไว้วางใจมาก็คงจะเป็นเรื่องของคนสองคนครับ ผมก็คิดว่าต้องให้เกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้คงไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมจะคุยอะไรที่มันเจาะจงทั้งนั้นเกี่ยวกับการเมืองอย่างที่บอกเรื่องของการเมืองก็เราก็มีนายกรัฐมนตรีอยู่มีผู้นำฝ่ายค้านอยู่มีสภาอยู่ก็คงจะเป็นพื้นที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องการเมืองของผมว่าคุณทักษิณก็คงไม่มีอะไรพิเศษครับ เชื่อเชื่อใจในตัวคุณมิงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าเขาเป็นคนที่แยกแยะได้เรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับหน้าที่เขาก็คงจะพยายามแน่นอนว่าสร้างครอบครัวที่เข้มแข็งเพื่อที่จะเป็นแรงสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะดูแลพี่น้องชาวลำปางได้มากขึ้นเรื่องของการเมืองก็คือเรื่องของการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับครับยังสู้เต็มที่เหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็เชื่อเชื่อมั่นในตัวคุณมิงครับแล้วแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณธนาธรด้วยธนาธรเจ้าบ่าวนะไม่ใช่ธนาธรจึงเรื่องโลกิจ
วันนี้เห็นว่าออกมางานคู่กับคุณพิธาครั้งแรกไหม
ดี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 
ดี
ดีจะได้เจอกันบ้างไม่ได้เจอกันเลย
เพราะที่ผ่านมาเหมือนก็แบบอาจจะไปจังหวัดเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยดีได้จะได้นั่งคุยกัน
เราพูดคุยในประเด็นอะไรบ้างอะคะ
โอ้ประเด็นเดี๋ยวมันก็มีเองอะ
แต่วันนี้น่าจะได้คุยกันเรื่องหาเสียงอบจด้วยไหมคะท่าน
ก็คงไม่ได้คุยเรื่องการเมืองคุยเรื่องบ้านบ้านเมืองนี่
บ้านเมือง
การรอบนี้ก็เป็นการแต่งงานของสสเพื่อไทยกับสสของ พรรคประชาชน ที่มีทักษิณเป็นประธาน นะในส่วนของพรรคเพื่อไทย พิธา ก็เป็นประธานในส่วนของพรรคประชาชน นะครับพรรคส้มกับพรรคแดงเจ้าของนะฮะก็มาเจอกัน นะซึ่งทักษิณก็บอกสามารถพูดคุยกันได้นะสามารถเจรจากันได้ นะครับซึ่งในงานนี้นะสสทั้งสองฝ่ายนะนักการเมืองทั้งสองฝ่ายก็มาทำการเจรจากันหลังจากสู้ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอย่างเต็มรูปแบบแต่มันมีนัยยะสำคัญครับ ในประเด็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับทักษิณชินวัตรได้มาเจอกันในงานแต่งงาน นะครับซึ่งงานแต่งงานนี้ก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทย นะครับ แล้วก็คนของพรรค ประชาชนนะครับสองฝ่ายได้มีการเจอกันนะฮะแล้วก็มีการทักทายกัน คราวนี้มีการจับมือกัน เกิดขึ้น นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ วันนี้เขาเปิดเผยแล้วว่าส้มกับแดงนั้นจับมือกันได้ นะครับแล้วก็จับมือกันจริงๆที่ผ่านมานะครับผมเคยเรียนมาตลอดว่าส้มกับแดงนั้นพวกเดียวกัน นะครับตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายทุนสำคัญของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่รุ่นพ่อธนาธร แม่ธนาธร นะครับ น้าธนาธรสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะก็อยู่กับ พรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดเคยอยู่กับพลเอกประยุทธ์มาแล้วก็ข้ามมาในฝั่งเพื่อไทย ล่าสุดเงินบริจาคนะครับก็มาจากในเครือของบริษัทจึงรุ่งเรืองกิจโดยส่วนใหญ่เป็นอันดับหนึ่ง นะครับส้มกับแดงคงเป็นคำตอบนะครับว่าเป็นพวกเดียวกันก่อนหน้านั้นที่จะมีการเลือกตั้ง นะครับที่ผ่านมาพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เดินทางไปพบทักษิณชินวัตรที่มาเลเซียโดยการนั่ง รถไฟไป นะครับแต่วันนี้เขาเปิดเผยตัวตนอย่างชัดเจนนะครับมีการจับมือกันชัดเจนระหว่างพิธา นะครับกับ ทักษิณชินวัตรคงเป็นคำตอบนะครับถึงแม้เขาจะแสดงเชิงนัยยะว่าเอ้ยส้มแดงพวกเดียวกันนะครับจับมือกันได้คนรุ่นใหม่รุ่นเก่าจับมือกันได้แต่สุดท้ายเชิงนัยยะก็คือ ส้มแดงเกี่ยวข้องกันทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยมีทักษิณเป็นแกนนำนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองซับเนืองนองของเราเผ่าไทย ไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุขภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พานคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มั ราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
ชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการ หากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน ร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน